ผ้าไตร นะครับท่านหนึ่งท่านใดจะร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ก็ไตรละหนึ่ง
กฐินนะครับนะที่เขาเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ ผมก็ไม่ทราบชื่อเขาเหมือนกันนะครับนะว่าเขาชื่ออะไรนะก็จะได้ประกาศให้ท่านทราบ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้ำกับพี่หน่องนะคะพิเศษเป็นเป็นวันพิเศษนะคะที่อยู่ในช่วงเทศกาลกฐินเนาะ
อ่าครับ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับพระไตรก็ ถ้าจะจองเป็นเจ้าภาพก็ชุดละหนึ่งพันบาท
วันนี้เราพามา ทุกท่านมาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่
นะครับ
วัดป่าศรีถาวรอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งวันนี้พี่น้ำกับพี่หน่องเนี่ยพาทีมงานอสมนะคะ มาร่วมโรงทานที่นี่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมโรงทานของวัดป่าศรีถาวรด้วยกันนะคะ
อ่าครับก็ขอแก้ข่าว
ไปกดติดตามได้นะคะช่องพี่หน่องกับพี่น้ำใน YouTube นะคะ
บางคนอยากจะเป็นเจ้าภาพพระไตรแต่ ตังค์มีไม่พอ ครับตอนนี้เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเศรษฐกิจ
ร้านแรกนะคะเป็นร้านขนมบ้าบิ่นจากท่าข้ามจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
มัน มันฝืด
วันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่วัดป่าศรีถาวรด้วยค่ะ
นะครับนะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธากันแล้วกันเนาะ
โหน่าทานมากท่านผู้ชมถ้ามายืนอยู่ตรงลูกน้ำจะได้กลิ่นด้วยนะคะ
แล้วแต่กำลังศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพพระไตร นะครับนะเรียกว่าไตรบริวารมากันนี่ก็ ก็น่าจะเป็นเจ้าภาพ
ทำไมถึงมีหลาย อ๋อ
สิบคนละสิบบาทยี่สิบบาท
อร่อยมาก
แล้วแต่กำลังศรัทธาอันนี้ถือว่าพระไตร
นี่อะไรเนี่ย
ชุดหนึ่งก็แล้ว
อร่อย
โรงทานต่างๆเขาได้มาบริการให้กับพวกเรา
มีที่พี่เขาใส่ถ้วยไหมเอาใส่ถ้วยมาโชว์ถ้วย
พวกเราก็ช่วยกัน
สาม
กรรมการวัด
อีกร้านหนึ่งนะคะที่มาร่วม
บุญสร้อยทองนี้ก็ได้นะครับ
ในบุญกุศลในครั้งนี้นะคะของวัดป่าศรีถาวรนั้นเป็นร้านขนมจีบนะคะ
วัดการงานของ ท่านพระครูไทย
ซึ่งอยู่ที่นี่เองเป็นคนที่นี่นะคะมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันค่ะ
นี่ท่านก็ประโยชน์นะ ช่วยงานลงทานมานะครับ
แถวนี้ อันนี้เป็นร้านหอยทอดนะคะมาจากวัดเทพธรรมเนาะอำเภอดงขุยเทพธรรมรังสีเทพธรรมรังสีนะคะอำเภอดงขุยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะวันนี้มา
ดีเจได้ เปิด เพลงเพื่อให้มันเงียบนะครับนะเพื่อให้มันเงียบเปิดเพลง
ร่วมบุญร่วมกุศลกับเราด้วย
ไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะแล้วผมก็ หรือว่าจะมีครูบอกระยะระยะนะครับในการ ทำบุญทอดกฐิน
เข้าไปกดติดตามได้นะคะช่องพี่น้ำกับพี่หน่องใน YouTube นะคะ
อะไรนะพี่ ฮะ
อ๋อ ค่ะอันนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มาบริการในโรงทานวันนี้เป็นกาแฟนะคะขอแก้วหนึ่งให้เลยค่ะผมให้เองค่ะ โอเคอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะโอเคมีโอกาสไปเที่ยวพี่โลกนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กินโอเคค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ
แถมพกยาอีกโรคประจำตัว
มาจากในกลุ่มด้วยกันนะคะ ดูเสื้อแต่ละคนนะคะเขาบอกว่าขี้เหล้าก็เข้าวัดได้นะคะ
เดี๋ยวให้โชว์ข้างหลังโชว์ข้างหลังก่อนโชว์ข้างหลัง
โอเคหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยอะไรวะ ขี้ขี้เมาอารมณ์ดีทีมงานสำราญมิวสิกรำคาญมิวสิกมันอยู่แถวไหนวะเนี่ย อยู่ตำบลเดียวกับฉันไหมเนี่ย โอเคค่ะก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ ของครอบครัวอสมเรา วันนี้ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะ
ไม่ไล่ไม่เลิก
ค่ะขอแค่บอก โอเคค่ะ วันนี้นะคะ มาถึงร้านตัวเองแล้ว ร้านของทีมงานอสมนะคะ วันนี้ยกขบวนส้มตำนะคะ มาตำกันถึงที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญกับอสมมาในวันนี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
อีกคนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นครอบครัวทีมงานอสมนะคะ วันนี้ทำขนมจีนน้ำยามาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดด้วยนะคะ
ได้ยังหนึ่งได้ยัง
เอาเอามา รีบนะ อ่าอันนี้เป็นร้านที่ไอศครีมนะคะ อยู่ที่ดงขุยนี่เอง แล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดป่าศรีถาวรนะคะ ในวันนี้แล้วก็อ่าทางผู้มีจิตศรัทธาบอกด้วยว่าเดี๋ยววันที่สองเราไปเจอกันที่วัดดงตะก้อนนะคะ น่าทานมาก
หวานมันไอติมสัมพันธ์ไอศกรีมดงขุย
อ๋อ อันนี้เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์เอกของที่นี่นะคะ วันนี้ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับโรงทานที่นี่ด้วยนะคะ ก็มีหลายอย่างมากมีผัดหมี่สีชมพูค่ะ บ้านเราเรียกผัดหมี่สีชมพูนะคะ แล้วก็มีข้าวกล่องด้วยเนาะ ของใคร
วาดวาดเปิดให้เขาเป็นลูกให้เขาถ่ายให้
เปิดให้ค่ะ อ่าอันนี้เป็นอีกโรงทานหนึ่งนะคะ เป็นโรงทานส้มตำนะคะที่เป็นพลังศรัทธาจากชาวบ้านที่อยู่ในอำเภอดงขุยเนี่ยนะคะ แล้วก็มาร่วมโรงทานในวันนี้ด้วย ก็ลองมาชิมกันได้นะคะ ว่าส้มตำดงขุยกับส้มตำบางกระทุ่มอะไรจะอร่อยกว่ากัน แต่ตอนนี้คนบางกระทุ่มจะกินส้มตำดงขุยแล้วค่ะ
คนโลก
คน เราค่ะ
พระอาจารย์ยังบอกว่าอยู่ใกล้กันว่างั้น
โทษนะจ๊ะพี่โอเคพอดี
ส้มตำนงขุยปลาร้ากับ
อันนี้เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะคะของลูกศิษย์
เลื่อนเครื่องเติมมาตรงเนี้ยมันจะได้ไม่
วัดป่าศรีถาวรนะคะวันนี้
นั่นกันเนี่ยขยับเอาไว้ตรงเนี้ย
รวมบุญรวมพลังศรัทธากันกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของอีกซุ้มหนึ่งที่เป็นอีกจุดหนึ่งในงานกฐินของวัดป่าศรีถาวรในวันนี้นะคะ
จ้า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  จ้าจ้า
ทางโน้นหมดแล้วใช่ไหม
ไปใคร
ในการที่มีโอกาสทำบุญใหญ่ถวายผ้ากฐิน